จังหวัดกาญจนบุรีคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดประจำปี 2565 ที่ห้องสังขละบุรีโรงแรมริเวอร์แควร์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการพิจารณาคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยระดับจังหวัดประจำปี 2565 โดยนางรัชนีโพธิสัตยาพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์มีหัวหน้าส่วนราชการผู้เชี่ยวชาญเป็นคณะกรรมการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดและคณะทำงานกลั่นกรองและพิจารณาให้ค่าคะแนนผลิตภัณฑ์เข้าร่วมในการพิจารณาคัดเลือกสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีได้เปิดรับสมัครผู้ผลิตผู้ประกอบการส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยระดับจังหวัดประจำปี 2565 ในการพิจารณาคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดประจำปี 2565 เพื่อคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นของจังหวัดกาญจนบุรีนำไปส่งเสริมพัฒนาต่อยอดให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนสำหรับการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยระดับจังหวัดในครั้งนี้มีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมการคัดสรรจำนวน 98 รายรวมจำนวน 170 ผลิตภัณฑ์แยกเป็นประเภทได้แก่ประเภทอาหารจำนวน 53 ผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่มจำนวน 7 ผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน 59 ผลิตภัณฑ์ประเภทของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึกจำนวน 34 ผลิตภัณฑ์และประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจำนวน 17 ผลิตภัณฑ์ทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมด้วยการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งและความเดือดร้อนของประชาชนกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP เพื่อให้แต่ละชุมชนสามารถใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐโดยจะมีการเปิดรับสมัครผู้ประกอบการการจัดทำฐานข้อมูลผู้ผลิตผู้ประกอบการและจัดระดับผลิตภัณฑ์ระดับ 1-5 ดาวเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการกำหนดแผนการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างเหมาะสมพร้อมทั้งการคัดสรรผลิตภัณฑ์ OTOP ในทุกๆ 2 ปีเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนศักยภาพผลิตภัณฑ์ OTOP ให้ได้มีโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป
สัตยานะคะท่านพัฒนาการ ทุกท่านรอบนี้เว้นนานนิดนึงเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาด
ใช่ค่ะ เป็นใช่ค่ะ เราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็ออกแบบให้ นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตรวจก่อน อันนี้เรา ลองแล้วใช่ไหม
มากมายนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วงานที่ทุกท่านได้ เราได้นำมาเข้ารับการคัดสรรนะคะซึ่งต้องขอบพระคุณท่านวันนี้และก็ผู้ประกอบการ90กว่าราย